สวัสดีครับต้องเจริญ Channel ครับ ครับวันนี้พามานั่งรถซุปเปอร์เกตเลย เอ้ย สวัสดีเฮงชวนครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยกำลัง
เสีย เพิ่งจะอิ่มครับ
เพิ่ง กินก๋วยเตี๋ยวเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดกะเพราเป็ดร้านนี้มา
วันนี้ก็ไปได้
ทุ่งพิชัย
วันนี้ไปได้มาเนี่ย
ไปส่งหินมาเที่ยว
ไอ้หินไปต้องน้ำ
<coughs> มาเองได้พี่ครับ
อ่ะไปเดี๋ยวจะ test ระบบให้ดู
ซุปเปอร์เกต
ซูเปอร์เกต เกียร์ อีตันนะ
กดนี่เบรกไว้เบรกไฟฟ้า
เอาเบรก นี่เป็นปุ่มไฟฟ้านะครับเบรก
ไอ้ที่ว่า กดแล้วมันไม่ทำงานนะ แต่ว่าต้องเหยียบเบรกถึงจะทำงานนะ เนี่ยพอเหยียบเบรกมันก็ล็อก
อ๋อ
ปล่อยเหยียบเอามากเอาน้อยเหยียบเบรกอยู่มากอยู่หน่อยก็เหยียบเลยครับ
อ๋อ อ๋อมันเป็นระบบแบบนี้เลย โอ้นี่มันมีครับเป็นคันนี้คันเดียวเหรอ
เอ๊ะก็เป็นไร่คานะที่เขาซื้อ
มันอ๋อมันจะมีชุดของมัน
ทั้งลมญี่ปุ่นอะไรพวกนี้
อ๋อ ทางลมญี่ปุ่นนะฮะตัวนี้
นี่มันลมเบรกมันสามลูกไง
บลมเบรก3 ลูก เกียร์ก็เข้าง่าย ดีดไฮแล้ว ปั๊บ นี่
เครื่องเป็น6 UZ มา
คันนี้ไม่มีไดอ่ะ
มันไดในตัว12 ล้อ12
ไม่มีได
ล้อเพิ่งไดซี่
ไม่มีไดมือ
ไม่มีไดมันที่กดตรงเนี้ยนะ
เออ
ยิงไดตั้งห้างตรงเนี้ยนะ
4 ครึ่ง 5 ครึ่งเลยไม่มีฮะ
นี่เกียร์อะไรเลยนะ6
6 6 7ซุปเปอร์เกรด12 ล้อ
12 ล้อเนี่ยเฮ้ย12 ล้อ
อ้าวสุรศักดิ์
ถ้ามาใครโทรมา
เมีย
โอ้เมียเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้ ได้เดี๋ยว
นี่กำลังเดินทางกลับ ภูมิลำเนา
<laughs> ไม่ค่อยได้ไปกดคันเร่งมันเยอะ
เครื่องอันนี้เป็น 6UZ แล้วนะ
กดมันก็ไป
36 แรงม้า 15 แรงเมีย
ลองฟังเสียงหน่อยมันไม่ค่อยยินเสียง หนังจะพิงมาก็จะลดอยู่แล้ว
ดู พิงม้าก็ไม่ได้ประตูเนี่ย เพื่อความปลอดภัยอย่าไปพิงเยอะ
อ้าวนี่ทีมงานใช่ไหมเนี่ย
อ้าว รถทีมงาน6 ล้อ
เนี่ยไปเข้าขัดคองดีไหม
เออ
เนี่ยคันเร่งมันนิ่มเวลารถมันขยโยกกับ มันบังคับตีลำบาก
มีเป้าด้วย
ถ้าไม่เปิดกระจกอะไม่ได้ยิน
ใช่ใช่ มันเสียงไม่ค่อยได้ยิน
อ่ะ เออ
ท้อไม่ได้ซิงอะไรเท่าไหร่
นี่เกียร์แป้นแล้วนะ
แปดแปดแปด อุ้ยแปดก็แรงงั้นอ่ะเนี้ย ลอยดีว่ะเลยแหลมไม่อื้อดีว่ะ อันเนี้ยเฟืองเร็วดิ
เติมแป้นที่หนึ่ง
เฮ้ยแปดที่หนึ่งเลยเหรอ อุ้ย เฟืองแปดเลยเหรอ ไม่ใช่แปดทำการนะแปดที่หนึ่งด้วย
ถ้าพังว่าไงวะเนี่ย
ทางก็หยุดยกเลิกการค่ายไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดังเลย
เดี๋ยวเกิน2 นาที
ดัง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 
เบรกหน่อยเบรกหน่อย
คือเป็นงี้ครับเสียครับ
<laughs>
เล่นจะดังเลย
กลัวมันพัง
ลองประสิทธิภาพหน่อย เอาเรื่องมาตัวนี้ ไหนถ้าไหนสนใจก็ทดลองขับได้นะ
<laughs>
อันนี้นี่ข้างนี้นี่อะไรเนี่ยหน้ารถเนี่ยในกาปุก
ไหน
เนี่ยเก๊กลมๆนะเนี่ย
อ๋ออันนี้มันเป็นวัดรอบ
เอาอยู่ว่าในกาปุก
แต่ว่าไม่ขึ้น อันนี้เป็นบูทโบอันนี้อะไรวะความร้อนนี้น้ำมัน
ใช้ได้มั้งไหม
ใช้ได้ตามมันนะ
อ๋อ
ในรถนี้ไม่มีอะไรใช้ได้เลย
<laughs> ในจอนะ
เออ
แยกตลอดแยกมานี้
เออ อ่ะกดโอ้โหกดไอ้นี้ไว้ด้วยเนี่ย
อะไร
วิดีโอ
อ้าวชิบหายเดี๋ยวดำยกกับบัง
โอ้โหแล้วว่าวิ่งมา GPS ร้องเลยอะ เป็นไรวะเนี่ย
<laughs> จะเป็นไรแล้วเมื่อกี้
ลองจอดเทดำดูดิยังยกขึ้นอยู่ปะ ใช่
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เนี่ย
แล้วมันไม่มีไฟเตือนเลย เงียบแล้วมาเงียบเลยนะเดี๋ยวนี้มันดำขึ้นเนี่ย
คืน นั่นมันจะไม่คืน
แล้วมันจะเป็นไรแรงล่างเราอะ
ไม่เป็น
อะไรนะ
รูปดำปกติครับ
เนี่ยมันเงียบเนี่ย เป็นอย่างเงี้ย
แต่มันนิ่มดีนะ
ดีเลย ตอนนั้นทำไมครับช่องตี้เคยลืมจากกรุงเทพอะ มาเกือบบางเลนอะ
ถ้ายกกระโถนก็ยกได้เลย
เออ สะพานลงสะพานลอย
<laughs> ผมเจอแล้วที่ว่าไปเกี่ยวสายไฟกันเนี่ยคุณนี่
สะพานลอยดิสายไฟยังไม่เท่าไรอะสะพานลอยด้วยแหละ
<laughs> สะพานลอยก็ ตั้ม
เออ
เฮ้ยโบวีดิมกันเว้ย
มันได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ถ้าเปิดกระจกมันจะได้ยิน
โบวีดิมกัน
พังหมดแล้วป่ะแอบพังแอบอะไรป่ะ ปกติมันค่อยเงียบอะ ถ้าเกียมไม่ขนาดลืมวิดีโอมาไม่ลองไม่อะไรเลย ตอนที่ดำนั้นโหมเยอะไปหน่อยไง
เอาแล้วก็ขึ้นดีนะ เฮ้ยมันขึ้นดีนะ
อะไรดึงนะ
เออก็แรงๆดีนะ แต่เสียงมันไม่แรงมันไม่แรงอะนะแต่จริงๆแล้วมันแรง เพราะท้อไม่ได้ทำไงท้อเดิมๆ โอ้ ฟิวเลยเว้ย
บ้านเลยนะ
มันก็ขับดีนะ
เออ
ว่าแล้วลูกน้องโอ้โห
แล้วคาดมันอยู่
เออมันก็ขับดีนะก็เหยียบติดตีนดีนะ ในน้ำมันก็ได้ไหนอ่ะมันกินอะไรมั้ง
ไม่เท่าไหร่หรอก
อัน
ประหยัดอยู่
นี้แมปมาแล้ว
แต่งเขาว่าแต่งอะไรเฉย หรือว่าแม่20-30% อะไรก็ไม่ค่อยเข้าใจว่าถ้าครั้งเรานะ
<laughs>
แบบเอาแบบฟันไม่ดำอ่ะ
เออฟันไม่มี
ประหยัด
ปิ้วเลยอ่ะ
ก็โอเคครับผมงั้นคะแนนผมว่าค่ายอยู่ตอนเนี้ยตั้งมา800,000
ท่านใดสนใจก็
เครื่อง มันเป็นรถซุปเปอร์เกต12 ล้อนอก
ต้องรอน้องนะครับ
แต่ว่า <coughs> เกียร์เป็น12 ล้อเครื่องในที่เครื่องใน 6UZ นะ36 บ้านเราอ่ะเอ้ยไม่ใช่36บ้านเราดิ
เครื่อง 36
มันเป็น36ไอ้ 6UZ -1อ่ะเอ้ย
โอ้
6UZ 1-3
เออ
เออมันภาษาที่ช้างเขาบอกมัน38นู้นเนี่ย ทำเหลือ8อ่ะ
สายว่างโอ้รถมาไปแล้ว
วางอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่งแล้ว
เราจะเลี้ยวผลหรือเปล่าเรื่อง12 ล้อมันจะมีปัญหาตรงเนี้ย
ก็ไม่เป็นไรเพื่อท่านใดของงานก็
จะไปที่กว้างๆกันนะ
ฟัง เออ สนใจก็มาทดลองขับดูได้ครับรถอยู่นครปฐม
อ่า
ดอนตูม
เออ เฟืองท้าย841เกียร์ไดตี้เครื่อง36ไอ้ 6UZ 1-3อ่ะ เครื่องญี่ปุ่น ก็โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ครับ
โอเค ครับ
สวัสดีครับ